ในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเปิด FLOWER SEED PACK จำนวนทั้งหมด 200 แพ็คด้วยกันนะครับทุกคน และเราจะมาตามหาเจ้าดอกทานตะวันสุดหายากกันนะครับ ที่มีโอกาสได้เพียงแค่ 0.5% เท่านั้น โอ้โห แล้ว 200 แพ็คเนี่ยเราจะได้สักดอกไหมครับทุกคน ขออนุญาตซัดเลยแล้วกันนะครับทุกคน เอาแบบว่าชิวๆไปก่อนนะ นี่ โอ้โห ไลแอกไปกันแบบรัวๆ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบไปแล้วครับ โอ้โห ท <laughs> รงยังไม่มาครับทุกคน ไลแลกอีกหนึ่งดอกครับ Pink Lily มาแล้วหนึ่งครับ Pink Lily แล้วก็ได้ดอกกุหลาบครับ เฮ้ย Purple Dahlia Foxglove หมดไป 10 แพ็คอย่างรวดเร็วทุกคน โอ้โห เดี๋ยวก่อน ขอเปลี่ยนที่ก่อนนะครับ ต่อไปเป็นสูตรนี้นะครับ มาจากฝรั่งครับ สูตรเปิดข้างๆพี่หมีครับ จะดูว่าสูตรข้างๆพี่หมีเนี่ยจะได้เปล่านะทุกคน ป้าเขาให้ โอ้โห พี่หมี <laughs> พี่หมีของจริงของแท้ ยังไม่มานะครับ Foxglove โอ้โห พี่หมีไม่ช่วยเลยครับ พี่หมี <laughs> แล้วต่อไปครับเราลองสูตรเปิดบนหัวพี่หมีดูครับ โอ้โห ลองเปิด 10 แพ็คดีได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ ยังไม่มา ต่อไป ไป Pink Lily ไป Foxglove ไป ยังไม่มาอีกครับ มา โห สูตรหัวพี่หมีจะใช้ไม่ได้ผลหรือเปล่าครับทุกคน ดอกกุหลาบ หมดไปแล้วครับ 30 อุ้ย เกือบได้ sunflower อีกนิดนึง โอ้โห ยังไม่มานะครับ เอ๊ะ หรือว่าสูตรยังไม่ถูกครับ ต่อไปครับ สูตรไต่รั้วครับ โอ้โห ไต่รั้วไปด้วย เปิดไปด้วย จะได้หรือเปล่าครับทุกคน นี่ครับ สูตร obby ไต่รั้วนะครับ ยังไม่มาครับ ตอนนี้เราจะเดินวนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ 64 เหลือ 164 แล้ว มาดูความเกลือ 200 แพ็คทุกคน ยังไม่มาครับ Pink Lily Rose หมดไปแล้ว 40 แพ็คอย่างรวดเร็วนะครับทุกคน แต่ต่อไปเราจะลองสูตรที่มาเปิดในส่วนของเราดูบ้างนะครับ ว่าส่วนของเราจะมีความโชคดีหรือเปล่า Pink Lily ขอสักอันไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดินวนก่อน เดินวน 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 เปิดที่เผลอ <laughs> เดินบนอีกทีนึง เดินวนตามหมีผึ้งไปแล้วก็เปิดที่เผลอโอ้โห สงสัยวันนี้ไม่ได้แล้วมั้งหลอก <laughs> หรือว่าแอดมินจะเกลียดเราครับเราเลยไม่ได้152โอ้โห ลองสูตรต่อไปครับสูตรเปิดบนต้นมะพร้าวนะครับทุกคนต้องไต่ขึ้นไปครับไต่ขึ้นไปเปิดบนต้นมะพร้าวโอ้โหสูตรบ้านไหนเนี่ยไต่เป็นลิงเลยฮะนี้ มาแล้วครับ สูตรนี้มันต้องได้แน่นอนครับไต่บนต้นมะพร้าว ดอกกุหลาบ หมดไปละ50ซองนะทุกคน โอ้โห ฟอกเลิฟยังไม่มาครับ สูตรไต่ที่สูงยังไม่ได้ผลนะครับ หมุนหน้าหน่อยหมุนหน้าหน่อยเอ้ยฟอกเลิฟมา ป้าเขาให้144โบะ Purple Dahlia โบะ Lilac ฟอกเลิฟ โอ้จะร้องไห้แล้วเนี่ยทุกคน <laughs> หมดไป60 Lilac ครับ ขอเดินไปปลายต้นมะพร้าวหน่อยนี่เปิดปลายต้นมะพร้าวที่สูง100แรกจะไปแล้วเนี่ยทุกคนดวงกาชาไม่มีเลย โอ้ my god ฟอกเลิฟ Sunflower อยู่ไหน โอ้โห my god ยังไม่มาครับ ฟอกเลิฟรัวๆ Pink Lily Lilac โอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ ยังไม่มาครับทุกคน Lilac ครับ ต้องหาสูตรใหม่แล้วตอนนี้ โอ้โหเปลี่ยนสูตรครับเปลี่ยนสูตรสูตรต่อไปครับเปิดในดงทุเรียนทุกคนอันนี้น่าจะได้เนี่ยเปิดในดงทุเรียน มา อีกทีนึง อีกทีนึง นี่หมุนนานนิดนึงหมุนนานนิดนึงโบ๊ะเขาให้เปิดทีเผลอต่อไปใช้สูตรเปิดทีเผลอครับ ไม่ทันตั้งตัว ต้นทุเรียน ทุเรียนของชอบ <laughs> ทุเรียนของชอบ ไม่ไหวแล้วนะจานเดียวโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับทุกคน สู้ต่อไปนะครับเราจะเอาหน้าจานเดียวขึ้นมาด้วยนะทุกคนเปิดหน้าจานเดียวได้แน่โอ้โห จานช่วยด้วยจาน <laughs> สาธุ จานยังไม่มาครับ โอ้โหจานเดียวลุยต่อเอาให้สุด เอาให้สุดแล้วอยู่ที่จาน โอ้โหสูตรนี้ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะทุกคน ฟอกเลย พิงลิลลี่ครับโหไหลไปรัวๆไลแลก โหสูตรจานเดียวได้ผลไหมเนี่ยเดี๋ยวพาจานเดินวนรอบทีหนึ่ง พิงลิลลี่ โบโรสทานตะวันอยู่ไหนครับ ไลแลก โหหมดไป100แล้วนะครับ เดี๋ยวลองกับจานอีก20นะทุกคนโหจานต้องมาแล้ววันนี้ เอาหน้าขึ้นจอขนาดนี้ไม่มาไม่ได้ละ ไม่ก็จาน <laughs> จะรู้อ่ะ ไลแลก โอ้โหสูตรจานใช้ไม่ได้ผลละ หุย โอ้ นิดเดียวเอง จานให้10ทีนะจาน ไลแลกครับ200มันจะไม่ได้เลยเหรอทุกคน โอ้โหดวงเกลือเทพเจ้ากาชาไม่เข้าข้างเลย ปล่อยหมุนหมุนนิดนึงหมุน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  โอ้พิงลิลลี่ โอ้ เสียงเริ่มซึมแล้ว <laughs> จานอีก4นะจาน โอ้โห จานโอ้โหเฉียวไปนิดเดียว โอ้โหจานใจร้ายไปไกลเลยจานอันนี้สูตรต่อไปที่จะทดลองนะครับดูจากช่องต่างประเทศมาก็คือให้นางพญาผึ้งเนี่ยต่อยเราไปด้วยนะครับนี่ตรงนี้เลยต่อยนางพญาผึ้งนางพญาผึ้งก็ต่อยเราไปด้วยเราก็เปิดไปด้วยครับทุกคนนี่ปุ๊กบึกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดไปด้วยโอ้ย โอ้ย <laughs> นางพญา <laughs> อันนี้เป็นสูตรแบบว่าความรุนแรงนะครับทุกคนโหเราต้องรับเกสรจากนางพญาผึ้งไป โรสปล่อยมา สูตรนี้จะได้ผลไหมฝรั่งเขาได้กันหลายคนแล้วนะสูตรเนี้ย โอ้โห75ไลแลก โอ้โหจะลองแล้วเนี่ย อีก2โอ้ my god 69โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห ขี่หัวนางพญาเลยไม่ไหวแล้วต้องได้แล้วเอามา Sunflower หูนางพญาบินใหญ่เลยซันซันซัน นางพญาเจ้าเข้าแล้วครับตอนนี้ โอ้โห นางพญาบอกไม่ไหวแล้ว ซัน <laughs> เนี่ยแหละสูตรนี้แหละได้แน่นอน โอ้โหหายากจริง Sunflower จะรั่วนางพญา เหลือ56แล้วนะ โอ้โห ขอสักอันเถอะ กุหลาบครับกุหลาบแน่เด้อ สูตรนางพญาใช้ไม่ได้ผล พอแล้วรักไปช้ำไป โอ้โหเลยครึ่งทางแล้วครับเหลือแค่48เองครับ47แล้วเริ่มนับถอยหลังแล้วทุกคน ยิ่งเปิดยิ่งซึมอ่ะเอาใหม่ใช้สูตรพี่หมีใหม่ พี่หมี สูตรขี่หัวพี่หมีนะครับ โอ้โหเหลือ44แพ็ค Foxglove Lilac 40อันสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้โห ดวงโคตรเกลือ โอ้โห เดี๋ยวก่อนให้มันหมุนนานๆหน่อย หมุนจนหยุดหมุนจนหยุด โอ้โหไลแลก ต่อไปครับ พี่หมี หือไม่มีโพเลยเหรอ เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรเหลือ32อันนี่ต่อไปสูตรเก็บผลไม้แล้วเปิด ได้แน่ โอ้โหไม่มาละเก็บอีก เก็บอีก Pink Lily จะรั่ว สูตรเก็บผลไม้แล้วเปิด โอ้โหไม่ได้ผลนะครับทุกคนต้องสูตรนี้แหละสูตรเปิดบนต้นไผ่เนี่ยแหละของดีของแท้ เหลือ26แพ็ค โหเปิดในช่วง Bee Swarm ด้วย Foxglove Sunflower โอ้ my god Purple Dahlia โอ้โหดวง เหลือ20อันสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้โหคนน่าสงสารนะ <laughs> สงสารตัวเอง เฮ้ย โอ้โห sunflower หลายอันเลยเมื่อกี้ ไม่ได้สักอัน what เหลือ16อันแล้วทุกคน โอ้โห จาน ไม่ให้ของเลยอะ13อันแล้ว12โอ้โห ไม่ได้ครับ เริ่มซึมแล้วเนี่ย10อันสุดท้าย เอารูปจานเดียวขึ้นมาใหม่ สาธุขอให้ได้ ขอให้ได้ sunflower ทุกคน จานขอเถอะ โอ้โห เอารูปจานขึ้นแรงไม่ได้เหรอ เหลือ7โอ้โห Pink Lily Pink Lily อีก4อัน ใกล้แล้วครับทุกคน โอ้โห ใจคอ สุดท้ายละ โอ้โห200แพ็คไม่ได้เลยครับ เหลือจะเชื่อครับ โอ้เดี๋ยวเราไปดูสรุปผลนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างตามนี้นะครับทุกคน ไม่ได้สักอันเลยครับ เหลือเชื่อจัด ได้ Rose 74 นะครับ Lilac 41 Pink Lily 21 ครับ For Love 58 Purple Dahlia 5 ครับ โอ้โห มีแพ็คขายไหมเนี่ย แล้วทีนี้ เอาแพ็คมา โอ้โห เหลือ1แพ็คครับทุกคน ไป และอันสุดท้ายครับที่ซื้อมาใหม่ครับ What โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอ้โห ดวงเกลือสุดๆครับ แล้วเราก็ต้องมาสะสมกันต่อนะครับ ว่าจะได้เจ้าดอก Sunflower นี้มาหรือเปล่าครับ โอ้โห ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบายครับ